คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีสมาชิก FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะครับ FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับ2ตัวเน้นรูดนะครับในรอบพิเศษปกติและก็ VIP นะครับเน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่17นะครับเดือน7นะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางหวยนะครับฮานอย2ตัวเน้นรูดนะครับเมื่อวานนะครับเลขเด่นที่ให้ไปนะครับก็คือเลข6กับเลข7นะครับผมเมื่อวานนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมในประวัติศาสตร์นะครับที่ให้มานะครับ ตัวเด่นของเรานะครับมาเลขเดียวก็มาเลขวิ่งนะครับเมื่อวานนะครับก็มาเลขวิ่งในรอบปกตินะครับมา782นะครับให้เด่นไปอยู่ที่7กับ6นะครับ ประวัติศาสตร์นะครับผม ไม่มานะครับผมสำหรับสายรูดสายวิ่งเมื่อวานนะครับก็กราบขอโทษนะครับขออภัย FC พี่น้องด้วยนะครับผมเมื่อวานนะครับในรอบเป็นเดือนเลยนะครับที่ตัววิ่งตัวเจาะของเรานะครับหลุดนะครับผมพี่น้อง วันนี้ก็ต้องยอมว่าหลุดนะครับ ตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ นี่นะครับตัวเด่นนะครับของวันที่15จะเป็นของวันที่16นะครับจับได้6กับ7นะครับถ้าจับได้5กับ4หรือว่า9ก็จะได้เฮอยู่นะครับแอดมินก็ จับมาผิดตัวนะครับก็ ยอมรับว่าหลุดก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับหลุดเมื่อวานวันนี้ก็ขอให้เข้านะครับ ตรงๆนะครับเข้าทุกซอกทุกซอยนะครับสำหรับตัวเลขเด่นวันนี้นะครับก็ขอ FC พี่น้องนะครับมีความโชคดีนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่17นะครับผม ครับผมสำหรับวันที่17นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับเราก็ไปชมผลงานนะครับว่าแอดมินทีมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างหลุดตัวไหนบ้างนะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเลขที่ให้ไปนะครับก็จะมีเลข4นะครับหลัก10บนนะครับในรอบ เฉพาะกิจเลข9นะครับหลักหน่วยล่างนะครับในรอบ เฉพาะกิจนะครับแล้วก็เลขหลักหน่วยบนนะครับคือเลข5ในรอบ VP นะครับแล้วก็เลขหลัก หน่วยบนนะครับในรอบปกติหรือว่านอยรัฐบาลนะครับแล้วก็หลัก6นะครับ ในนอยปกตินะครับล่างนะครับแล้วก็0นะครับ0ก็คือหลักร้อยนะครับในรอบ VP นะครับตัวเลขแนวทางของเรานะครับผมก็มาดูนะครับ สำหรับ6นะครับผมเรียบร้อยเลยนะครับผมไม่มาเลยนะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับแฟนคลับ FC ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับ5นะครับผม5ก็มานะครับผม มา53นะครับ แล้วก็55นะครับสำหรับ5นะครับผม สำหรับ7นะครับก็มาเม็ดเดียวนะครับมาแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาทำไมนะครับมา782ตัวเดียวเฉยๆเลยนะครับตัวรูดของเราด้วย พึ่งครั้งแรกนะครับผมในรอบหลายเดือนนะครับที่สูตรนี้นะครับล่มนะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับ9นะครับผมมานะครับผมก็มารอบเดียวมาแบบนี้หน้ามาอยู่นะครับมา499ถ้าแบบนี้หน้ามานะครับถ้ามาอยู่ข้างหน้าเนี่ย สำหรับ4นะครับผมก็มานะครับผมมา40แล้วก็42นะครับสำหรับ0ก็มานะครับผมมา04นะครับแล้วก็018เลขวิ่งนะครับสำหรับตัวเลขในตารางเมื่อวานนะครับ สำหรับ3ตัวโต๊ดนะครับผมก็เกียบเข้านะครับผมเกียบเข้าโต๊ดนะครับให้782ออก7ในรอบปกติหรือว่านอยรัฐบาลนะครับเลข3ตัวออก782แอดมินให้785เสียดายนะครับเสียดายจะออก785หน่อยก็ไม่ได้นะครับผมให้พี่น้องได้เฮโต๊ดดังๆนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เน้นรอบงวดนี้นะครับถือว่าผิดนะครับผิดมหันเลยนะครับสำหรับงวดวันที่16นะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับ ครับผมสำหรับงวดวันที่17นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก็ไปรับชม ผลงานนะครับตัวเลขแนวทางในงวดวันที่17พร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมวันที่17นะครับตัวเลขในตารางตัวเด่นก็คัดลงเรียบร้อยแล้วนะครับในตารางนะครับ ตัวเด่นนะครับก็จะมี0กับ1นะครับก็จะมีเลข0เลข1เลข3เลข5เลข4เลข2นะครับสำหรับตัวเด่นๆนะครับ สำหรับเน้นรูดนะครับผมวันนี้ก็จะขอแก้มือนะครับก็จะขอให้ FC พี่น้องนะครับหลังจากที่ล่มไปเมื่อวานนะครับวันนี้เราก็จะเฮงๆนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผมฟันอยู่ที่1กับ0นะครับ เด่น1นะครับในรอบพิเศษลองเจาะ1นะครับก็จะมี41 01 81แล้วก็91นะครับตัวเด่นก็จะเป็น01นะครับแล้วก็41นะครับ81กับ91ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับปกตินะครับเจาะอยู่ที่0นะครับก็จะมี02นะครับ08นะครับ04แล้วก็03นะครับ02นะครับกับ08นะครับคือตัวเด่น ส่วน04กับ03ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ VIP นะครับผมยกสุดท้ายนะครับเจาะอยู่ที่2นะครับก็จะมี32 21 20 25นะครับผมตัวเด่นก็จะเป็น32นะครับแล้วก็25นะครับผมส่วน21กับ20ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมก็มาดูนะครับชุด3ตัวนะครับผมในรอบพิเศษนะครับ ก็จะมี541นะครับแล้วก็001นะครับ541คือตัวเด่นนะครับ541คือตัวเด่นนะครับ001ก็ต้องลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ3ตัวนะครับผมในรอยรัฐบาลนะครับก็จะมี502แล้วก็008นะครับ008คือตัวเด่นนะครับ502ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับยกสุดท้ายนะครับผมหรือว่า VIP นะครับก็จะมี432นะครับแล้วก็425นะครับผมคือตัวเด่นนะครับ432ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องนะครับที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้นะครับก็สามารถเลือกในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับก็คัดมาแล้วนะครับเมื่อวานก็ ไม่มาเฉพาะเลข6นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับที่วงกลมไว้นะครับก็สามารถเอาไปชื่นชมได้นะครับผมยกรอบได้นะครับไม่จำเป็นต้องเน้นรอบนะครับถ้าพี่น้องชอบนะครับเอาไปยกรอบได้นะครับผมถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องตามนะครับผมถ้ามาแล้วก็หยุดนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมคลิปนี้นะครับผมแอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ลืมให้เบิ้ลนะครับผมเบิ้ลก็จะมีอยู่4คู่ก็จะมี55 11แล้วก็22แล้วก็99นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแอดมินก็นำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดทุกชนิดนะครับผมนำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ